พ่อวางโทรศัพท์อยู่นี่ไงรับแล้ว
ตัดคลิปอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มีการคุยอย่างนี้เลย
เต่าไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมเลยอะ
ขอเฟรมกับเต๋า
เฟรมชาไง
อย่างนี้
ทูโมเมนต์เมื่อวาน ไม่เอาไม่เอารู้แล้ว
ไอเฟรมกับกระเป๋าอะไร
เอออย่างนี้เฟรมกับกระเป๋า
งั้นเฟรมรอนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่แรงไม่แรงเฟรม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 มาแล้วชื่อมันได้ไง
เอาลูกดีกว่าปะ ชัดเจนดีเนาะ
พ่อมาแล้วมันอ่านปากแล้วพ่อมาแล้ว
ยายสุดๆอยู่กักนอนตรงนี้ก่อน
โอ้โหนี่ถึงก็ยืนดูเลยเหรอ
เยอะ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 
ถ่ายไหม
เอาหน้าอย่ามา เดี๋ยวน้องถ่ายรูป
เฟรม